ครับวันนี้เราจะพามาแนะนำนะครับที่พักแห่งใหม่นะฮะไม่ไกลจากกรุงเทพและติดแม่น้ำครับนะตัวนี้เป็นปณิตาริเวอร์พูลวิลล่าครับนะขนาด สี่ ห้องนอนครับนะฮะและก็ สี่ ห้องน้ำนะครับรองรับนักท่องเที่ยวนะฮะต่อกรุ๊ปนะครับไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ คนครับนะฮะและยังสามารถรองรับการประชุมสัมมนานะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนครับลานจอดรถขนาดใหญ่ แต่วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูนะฮะรีวิวคร่าวๆนะครับกับบรรยากาศรอบด้านนะฮะของพูลวิลล่าก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นอาคารนะครับแบบโมเดิร์นทันสมัยเลยครับและสระว่ายน้ำขนาดแปดคูณสี่นะครับด้านหน้าตรงนี้ครับนะจะเป็นวิวแม่น้ำแม่กลองแบบนี้เลยครับลูกค้านะครับพร้อมลานจิตจัดกิจกรรมด้านล่างนะฮะขนาดใหญ่นะครับแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะบอกเลยว่าสามารถรองรับโต๊ะจีนนะครับไม่ต่ำกว่า สิบ โต๊ะแล้วก็สามารถเอาวงดนตรี folk song มาเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะฮะยังมีวิวถ่ายรูปนะครับตอนกลางคืนนะมีทั้งดวงจันทร์แล้วก็มีเนี่ยฮะอ่างอาบน้ำอยู่ด้านนอกนะฮะให้สามารถถ่ายภาพได้เลยนะครับแล้วก็มุมนี้นะฮะก็จะมีต้นโอลีฟนะฮะต้นใหญ่ขนาด หกร้อย ปีนะครับตอนคืนไฟจะสวยมากเลยลูกค้านะครับด้านหน้านะครับด้านล่างของเราเนี่ยก็ยังสามารถนะฮะขับเรือเจ็ตสกี banana boat นะฮะแล้วก็พายเรือคายักแล้วก็ surfboard มีที่จอดเรือให้ด้วยนะครับลงไปก็จะมีลานกิจกรรมได้อีกสองชั้นนะครับเดี๋ยวเราพามาดูด้านในครับนะฮะว่าด้านในนะครับมีอะไรบ้างเนาะนะฮะมาเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะครับสระว่ายน้ำตัวนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะฮะคือระบบเกลือนะครับอ่าเป็นระบบเกลือนะครับต้องบอกก่อนเลยเนี่ยฮะใสๆแบบนี้เลยครับแปดคูณสี่แล้วก็มีสระเด็กให้เรียบร้อยเลยนะครับมีสระเด็กให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับใครที่มากับครอบครัวเนาะนะฮะอ่ะนะครับไปไปกันต่อนะครับลูกค้านะครับ ตรงนี้เข้ามาด้านในนะครับนะก็จะมีเนี่ยฮะโต๊ะรับประทานอาหารนะนะครับกับครอบครัวขนาดใหญ่เลยแล้วก็มีโต๊ะพูลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะพูลได้แล้วก็จะเป็นเครื่องเล่นได้นะมันสลับหน้าได้ครับลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะนะครับ built-in มาหรูหราเลยพร้อมไฟตอนคืนสวยมากนะครับไฟฝังฝ้าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นครัวในนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับทำครัวนะนะครับอ่าตัวนี้ก็ยังมีครัวนอกให้ด้วยนะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะครับลูกค้านะครับคาราโอเกะก็จะมีเครื่องเสียง เจ บี แอล เลยนะครับพร้อมไมค์นะไมค์ก็จะเป็นไมค์ เจ บี แอล เลยนะครับรุ่นใหม่เลยนะครับนี่ฮะอ่านะครับเป็นไมค์ เจ บี แอล รุ่นใหม่เลยนะครับตรงนี้ก็ ทำสามารถทำกิจกรรมได้แล้วก็โซฟาตัวนี้เนี่ยฮะ ขนาดใหญ่เลยแล้วก็สามารถดึงมาเป็นที่นอนได้ด้วยนะฮะยังนอนมุมนี้ได้ด้วยนะครับนะอ่ามีเครื่องกรองน้ำให้เรียบร้อยนะฮะเครื่องกรองน้ำนะครับแล้วก็เครื่องฟอกอากาศนะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสตูไว้นั่งนะครับอ่าไว้เผื่อลูกค้าอยากทำกิจกรรมนะสตูก็จะมีสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดู ห้องตรงนี้ก่อนดีกว่าเป็นห้องกิจกรรมเอ่อเป็นห้องอเนกประสงค์แล้วกันนะครับก็จะเป็นมุมถ่ายรูปด้านในอีกหนึ่งมุมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมนะครับใต้บันไดนะตอนคืนก็จะสวยครับเปิดไฟมันก็จะมีไฟแบบสวยเลยนะครับอ่ะมามาดูด้านในตรงนี้บ้างนะครับอันนี้จะเป็นห้อง เอ หนึ่งศูนย์ห้า นะก็เป็นอยู่ชั้นล่างนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับก็สามารถดูหนังฟังเพลงนะฮะอ่ะแล้วก็ ปรับเบาะตัวนี้ฮะนะครับปรับโซฟาตัวนี้ปรับเอนนอนได้นะครับตัวนี้เป็นผ้าพาสยาเลยนะครับวิวเนี่ยฮะห้องนี้ได้วิวแม่น้ำเลยครับสวยมากทุกคน นี่ฮะนะครับเปิดมานี่คือสวยเลยตื่นเช้ามานี่คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับโอเคต่อมาก็จะมีห้องอาบน้ำครับอยู่ชั้นล่างด้วยนะฮะอีกหนึ่งห้องเนาะนะครับนี่ก็เป็นห้องอาบน้ำแบบนี้นะครับอ่าหนึ่งห้องนะครับประมาณนี้โอเคนะครับอ่าก็จะมีห้องอาบน้ำรีวิวให้เห็นเห็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะฮะอ่าตัวนี้ก็จะห้องนี้จะอาบน้ำไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราตามมาดูชั้นสองดีกว่านะครับตอนคืนเนี่ยบันไดตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะนี่เนี่ยให้ดูมีไฟบันไดด้วยนะนะมีไฟบันไดแบบนี้เลยสวยมากครับนั่งถ่ายรูปตรงบันไดตรงนี้ก็สวยมากเลยนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะครับชั้นสองก็นะครับจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนครับทุกคนนะครับตรงนี้ก็จะได้มุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมนะครับนี่ฮะนะครับ อ่า นี่ได้มุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นนั่งนั่งถ่ายรูปได้นะครับ อ่ะต่อมาก็จะมาเป็นที่ห้อง เอ ศูนย์ สี่ นะ เอ ศูนย์ สี่ เป็นแบบนี้ฮะนะครับ เอ ศูนย์ สี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง นะครับ ขนาดหกฟุตสองเตียงเลยนะครับตรงนี้ได้วิวแม่น้ำครับทุกคน ได้วิวแม่น้ำแบบนี้เลยนะครับได้วิวแม่น้ำแบบนี้เลยห้องนี้ก็ built-in ทั้งห้องเลยนะครับ built-in ทั้งห้องเลยแอร์ก็เป็นแอร์ฝังนะครับสี่ทิศทางเลย นะครับแล้วก็จะมีตู้เก็บเสื้อผ้าให้นะครับ อ่าบรรยากาศคือดีมากบอกเลยนะครับมีตู้เก็บเสื้อผ้าให้นะครับ อ่าสามารถเสริมเตียงได้นะครับห้องนี้สามารถใส่เตียงเสริมได้นะครับต่อมา อ่ะมีไฟ chandelier ให้ด้วยนะตอนคืนเผื่อใครอยากถ่ายรูปสวยๆนะครับอ่ะมาดูต่อ เอ ศูนย์ สาม แล้วกันตัวนี้ใครที่ชอบบรรยากาศสไตล์มินิมอลเป็นญี่ปุ่นหน่อยนะ เป็นแบบมูจิมูจิหน่อยนี่ฮะห้องนี้เลยนะครับก็จะเป็นเตียงห้าฟุตสองเตียงนะครับนอนได้ก็สี่คนเลยนะหรือใครแบบมีครอบครัวนะก็สวยมากก็มีห้องเก็บของนี่ฮะนะมีมุมทำงานเล็กๆตรงนี้ฮะนะครับนี่นะแล้วก็มูลี่เปิดมองถ้าถ้าเปิดมูลี่นี่จะได้เป็นวิวสวนนะวิวสวนนะครับจะได้เป็นวิวสวนนะครับได้วิวสวนนะครับทุกคนนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปจะยาวโอเคอันนี้จะเป็นห้องแบบอีกหนึ่งห้องเนาะก็จะเป็นนอนสองคนได้นะครับนี่ฮะก็จะมีโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็ ทีวีให้เรียบร้อยตรงนี้ก็จะมองเป็นวิวสวนเป็นการ์เด้นไปนะครับนี่วิวสวนมองสวนหน้าบ้านได้เลยนะครับโอเคนะกระเป๋าเก็บใต้โต๊ะได้นะครับแล้วก็จะมี ห้องห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้องนะครับนี่ห้องน้ำขนาดใหญ่แบบนี้นะครับหนึ่งห้องโอเคนะครับโอเคอ่ะนะต่อมาก็จะเป็นห้อง เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เอ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับนี่เข้ามาก็สวยเลยห้องนี้นะครับมีตู้เก็บเสื้อผ้านะขนาดใหญ่ตัวนี้ก็จะออกแนวเป็น private นิดนึงนะครับนี่ฮะเป็นวิวแม่น้ำอีกแล้วนะครับนี่ห้องก็ใหญ่มากเลยครับสวยเลยนะห้องนี้นะครับนี่ก็ห้องนี้ก็จะดูนี่ฮะเป็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยเนาะแล้วก็จะเป็นวิวแม่น้ำได้ด้วยนะครับนี่มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะครับให้ลูกค้าไปยืนถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นี่มองบรรยากาศริมแม่น้ำแม่กลองนะครับโอเคนะครับก็ตัวนี้ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำนี่ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่เลยแหละโอเคนะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับลูกค้าเนี่ย มีอ่างอาบน้ำให้แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ โอ้สวยมากเลยนะครับโอเคเนาะนี่มีอ่างอาบน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับโอเคครับนะครับก็เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศของด้านล่างบ้างนะฮะสำหรับด้านหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเดินตามมาครับทุกคนนี่ฮะมองกระจกตรงนี้ฮะผ่านกระจกตรงนี้ก็จะเห็นวิวสวนด้านหน้าเลยนะครับนะก็จะมีต้นไม้ให้ถ่ายรูปร่มรื่นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินตามลงมาครับทุกคน นะครับ โอเค มา นี่ฮะด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับลูกค้านะฮะก็มีถนนเข้ามานะครับจากติดถนนใหญ่เลยนะครับด้านหน้าตรงนู้นเนาะโอเคนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเก้าอี้เนี่ยฮะ อ่าเก้าอี้ไม้นะครับทั้งสองมุมให้ถ่ายรูปเนาะตรงด้านหน้าของเราจะเป็นวิวสวนเนาะนะฮะก็จะมีสวนเล็กๆนะครับนี่ฮะ ให้เป็นมุมถ่ายรูปเนาะมุมทางเดินมุมถ่ายรูปเนี่ยฮะนะครับก็เดินถ่ายรูปได้เลยนะครับตรงนั้นก็ด้านหลังก็จะเป็นครัวไทยนะครัวไทยเผื่อลูกค้าอยากทำอาหารนะครับก็ทำตรงนั้นได้เลยนะครับครัวไทยแล้วก็ใครที่ จอดรถเนาะ นี่ฮะก็จอดรถตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นที่จอดรถได้เลยทั้งซ้ายขวานะครับแล้วก็เผื่อลูกค้าท่านไหนที่ต้องการห้องสัมมนาด้วยนะฮะหรือ มาเยอะมาเยอะเลยแบบเออ อยากให้เราเปิดห้องนี้นะครับเป็น ห้องคาราโอเกะได้เป็นห้องนอนแบบนอนกลุ่มนอนกลุ่มได้ก็จัดให้ได้ครับนะเผื่อใครมาแบบกลุ่มใหญ่ สี่ห้าสิบ คนแล้วสามารถนอนรวมกันได้นะครับก็ตรงนี้ก็รองรับครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสวนสนุกนะครับสำหรับเด็กๆนะครับเผื่อสำหรับใครที่มากับครอบครัวเนาะนะครับโอเคนี่ฮะด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปนะครับอีกหนึ่งมุมนะครับด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะด้านหลังจะเป็นห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำทั้งสองห้องเลยแล้วก็นะครับมีห้องน้ำ สำหรับ อาบน้ำได้เลยนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถขนาดใหญ่เลยนะครับลูกค้ารองรับรถตรงนี้นะไม่ต่ำกว่าสามสิบคันสบายๆครับ สามสิบถึงห้าสิบ คันเนี่ยก็สามารถจอดได้นะครับคือถ้าจอดเข้าไปตรงนี้นะทิมทิมทิมเข้าไปซ้อนคันแล้วก็แนวนี้จอดได้ครับเพราะรถมันสามารถวิ่งสวนกันได้ครับในถนนนะครับก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วกันนะครับก็วันนี้ใครที่กำลังหาสถานที่พักนะครับแนวแบบครอบครัวที่สามารถทำกิจกรรมได้นะครับหรือต้องการจัดงานแต่งนะครับงานสัมมนางานประชุมบริษัทนะงานเลี้ยงพนักงานนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับปณิตาพูลวิลล่านะครับโพธารามนะฮะไม่ไกลจากกรุงเทพห่างกันแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเองนะครับอ่าหรือบางท่านก็สี่สิบนาทีด้วยซ้ำนะครับอ่าห่างจากเซ็นทรัลนครปฐมประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนะครับประมาณยี่สิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับก็คุณจะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบร่มรื่นแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวพาเดินเลาะด้านข้างไปดูนะเป็นแม่น้ำแล้วกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวพาเลาะด้านข้างไปดู นะครับนี่ เราพามาดูเลยนี่ เมื่อกี้เรายังไม่ได้พาไปดูชั้นล่างเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นมุมอ่าเผื่อใครที่อยากนั่งชิลๆใต้ต้นไม้เนาะโอเคนะครับอ่านี่ครับเราพามาดูเลย อันนี้ก็จะกลางคืนไฟสวยมากครับบอกเลยนะ กลางคืนไฟสวยมากอ่ะเดี๋ยวพามาดูชั้น ล่างหน้าแม่น้ำบ้างนะครับนี่ฮะ ก็ นี่เลยนะครับ เผื่อใครอยากจัดงานเนาะ ขอแบบบรรยากาศแบบชิลๆนะงานแต่งงานวันเกิดแบบชิลๆริมแม่น้ำนี่ฮะตรงนี้จัดได้นะครับอ่านะเอา โฟกซองเล็กๆมาตั้งได้เลยครับสวยมากนะครับนี่ลงมา ตรงนี้ก็ ใครบอกอยากกางเต็นท์นี่บางคนบอกพี่อยากกางเต็นท์แล้วตกปลาตรงนี้ก็จัดให้ได้ครับนี่ฮะตรงนี้สามารถเอาเต็นท์มากางได้เลย นี่ฮะ เนี่ยเอาเต็นท์มากางได้เลย สองถึงสามหลังนี่ฮะตื่นมานี่คือ บรรยากาศแม่น้ำเลยนะครับบรรยากาศแม่น้ำเลยนะฮะแม่น้ำแม่กลองเลยนะครับน้ำสะอาดมากเล่นได้นะครับแต่ตอนนี้แค่เป็นหน้าฝนน้ำเลยออกจะเป็นสีแดงๆนิดนึงนะครับแต่ไม่น่ากลัวครับนะต้องบอกเลยนะครับใครที่ อยากตกปลานะครับขับเจ็ตสกี surfboard คายักนะฮะแล้วก็ banana boat ของเรามีให้ครบนะครับกิจกรรมที่ไม่ใช้น้ำมันนะครับฟรีทั้งหมดโอเคนะครับต้องบอกก่อนฟรีทั้งหมดนะฮะก็นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆกับพื้นที่ขนาดนี้นะครับกับพื้นที่ขนาดนี้นะครับบนพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะครับวันนี้ต้องบอกก่อนใครที่สนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า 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 สี่ หก หรือทักแชทเพจนะฮะขอรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้รีวิวประมาณนี้ครับสวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับ